iPhone 16 Pro รุ่นรอม1 TB อาจมีความเร็วอ่านเขียนช้าลง เพราะต้องประหยัดต้นทุน Apple Watch Series 9 และ Ultra 2 กลับมาวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาแล้ว แต่ไม่มีฟีเจอร์วัดออกซิเจนในเลือด จอมหลุดเผย Apple Watch รุ่นใหม่จะใช้สายรัดรุ่นเดิมไม่ได้ เพราะจะปรับตัวเชื่อมแบบใหม่ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPhone 16 Pro รุ่นรอม1 TB อาจมีความเร็วอ่านเขียนช้าลงเพราะต้องประหยัดต้นทุน สำนักข่าวดิจิทัลรายงานถึงข่าวร้ายสำหรับคนที่เล็งว่าจะซื้อ iPhone 16 Pro รุ่นความจุ1 TB ซะแล้วครับ หลังจากที่บอกว่าอาจมีความเร็วในการอ่านและเขียนช้าลงกว่าปกติ ตามรายงานระบุว่า Apple อาจเปลี่ยนชิป NAND จาก Triple Level Cell TLC NAND มาเป็น Quad Level Cell QLC ใน iPhone 16 Pro รุ่นความจุ1 TB ครับ ซึ่ง NAND QCL จะช่วยให้ Apple ได้รับความจุที่สูงขึ้น แต่ใช้พื้นที่ในการประกอบน้อยลงกว่าเดิม อย่างไรก็ตามประโยชน์เหล่านี้ต้องแลกด้วยความเร็วในการอ่านและเขียนช้าลงกว่าเดิม ทั้งนี้ QLC NAND ยังมีความทนทานและน่าเชื่อถือได้น้อยกว่าแบบ TLC แถมยังจัดการเรื่องการเขียนและอ่านอย่างต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพที่น้อยลง แต่ท้ายที่สุด Apple ก็ต้องแก้ไขปัญหานี้ให้เหมาะสมครับ ตามรายงานยังเสริมด้วยว่าการปรับมาใช้ QLC NAND อาจทำให้ iPhone รุ่นใหม่อาจมีความจุได้สูงถึง2 TB เป็นครั้งแรก หลังจากที่ในปีที่แล้วกับ iPhone 15 Pro Max นั้นสูงสุดที่1 TB ดังนั้นด้วยความจุที่มากขึ้นนั้น อาจจำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายการผลิตลงเพื่อไม่ให้ราคาสูงเกินไปครับ และแม้ว่ารุ่น1 TB ของ iPhone 16 Pro อาจได้ QLC NAND แต่รุ่น 128 GB 256 GB และ 512 GB น่าจะยังคงใช้เป็น TLC เหมือนเดิมครับ ที่มา MacRumors Digitime Apple Watch Series 9 และ Ultra 2 กลับมาวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาแล้ว แต่ไม่มีฟีเจอร์วัดออกซิเจนในเลือด ปลายปีที่ผ่านมา Apple ถูกสั่งห้ามจำหน่าย Apple Watch Series 9 และ Apple Watch Ultra 2 ในสหรัฐอเมริกา เนื่องจาก USITC ตัดสินว่า Apple ละเมิดสิทธิบัตร 2 ฉบับของบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ Masimo ล่าสุดมีรายงานว่า Apple ได้นำ Apple Watch Series 9 และ Apple Watch Ultra 2 กลับมาวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง โดยไม่มีฟีเจอร์วัดออกซิเจนในเลือด ซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้ฟีเจอร์อื่นๆ และไม่มีผลกับ Apple Watch Series 9 และ Apple Watch Ultra 2 ที่วางจำหน่ายไปก่อนหน้านี้ ทั้งนี้ Apple ยังอยู่ในระหว่างการอุทธรณ์ข้อพิพาทสิทธิบัตรของ Masimo โดยมีความหวังว่าศาลอุทธรณ์ของสหรัฐจะกลับคำตัดสินก่อนหน้านี้ของ USITC คณะกรรมาธิการการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ที่มา 9to5Mac จอมหลุดเผย Apple Watch รุ่นใหม่จะใช้สายรัดรุ่นเดิมไม่ได้ เพราะจะปรับตัวเชื่อมแบบใหม่ โคสุทมิหนึ่งในจอมแม่นสาย Apple ได้ออกมาเปิดเผยข่าวที่ไม่ค่อยดีสำหรับผู้ที่ใช้สายรัดของ Apple Watch รุ่นในปัจจุบัน และต้องการซื้อรุ่นใหม่ เพราะมีรายงานว่าจะไม่สามารถใช้งานกับรุ่นใหม่ได้ครับ ตามที่จอมหลุดรายนี้เปิดเผยผ่าน X บอกว่า Apple Watch รุ่นใหม่จะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของการเชื่อมต่อสายใหม่ทั้งหมด ส่งผลให้สายรัดรุ่นเดิมไม่สามารถเชื่อมต่อกับรุ่นใหม่ได้แบบ 100% กลไกของการเชื่อมต่อสายรัดใหม่ของ Apple Watch จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปีที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2014 ซึ่ง Apple Watch จะมีการใส่สายรัดทั้งด้านบนและด้านล่างของตัวเรือน โดยจะเป็นการเลื่อนและคลิกเข้ากับตัวแม่เหล็กทันที เมื่อต้องการเปลี่ยนใหม่ ขณะที่การถอดก็เพียงแค่กดด้านล่าง ก็สามารถเลื่อนออกไปอย่างง่ายๆครับ แต่การเปลี่ยนแปลงในปีหน้าคาดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดของ Apple Watch รุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนที่บางลงและหน้าจอใหญ่ขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้ใช้งานกับฟีเจอร์การวัดความดันเลือด และการวัดภาวะการหยุดหายใจในขณะนอนหลับ สำหรับจอมหลุดรายนี้อย่างโคสุทมิเป็นคนแรกที่บอกว่า Apple จะมีการใช้สายรัดแบบ Water Buckle พร้อมกับไฟล์ Woven มาตั้งแต่ต้นปี และก็ทำนายได้อย่างแม่นยำด้วยครับ ซึ่งข่าวลือนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะตรงเช่นกันครับ ที่มา MacRumors X Apple Vision Pro ยังไม่รองรับแอป Netflix แต่สามารถเข้าถึงได้ ตัวแทนของ Netflix ออกมายืนยันว่าบริษัทยังไม่นำเสนอแอปพลิเคชัน Netflix สำหรับ Apple Vision Pro ที่กำลังจะวางจำหน่ายในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ อ้างอิงจากรายงานของมาร์คแบนจากสำนักข่าว Bloomberg ถึงแม้ Apple Vision Pro จะไม่สนับสนุนแอป Netflix แต่ก็ยังสามารถเข้าถึงความบันเทิงมากมายจาก Netflix ได้ผ่านแอป Safari และเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆ เช่นเดียวกับการเข้าถึง Netflix บน Mac การสร้างแอปพลิเคชันให้รองรับ Apple Vision Pro ไม่ใช่เรื่องยาก เนื่องจาก Apple ช่วยให้นักพัฒนาสามารถย้ายแอปสำหรับ iPadOS ไปยัง Vision OS ได้อย่างง่ายดาย ทำให้ตอนนี้มีแอปพลิเคชันมากกว่า 1 ล้านแอปที่พร้อมใช้งานบน App Store ของ Vision Pro ทั้งนี้ Apple Vision Pro จะเปิดให้ทำการสั่งซื้อล่วงหน้าในสหรัฐอเมริกาวันที่ 19 มกราคมนี้ ก่อนจะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2024 เป็นต้นไป โดยมีราคา 3,499 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 122,000 บาท มาพร้อมกับพื้นที่เก็บข้อมูล 256 กิกะไบต์ ที่มา MacRumors และตอกย้ำกันอีกกับข่าว iPhone ลดราคาในประเทศจีนจากรอยเตอร์ เห็นได้ยาก Apple ยอมหั่นราคา iPhone ในจีน สู้ตลาดที่แข่งขันอย่างดุเดือด เป็นสิ่งที่เห็นได้ยากมากกรณี Apple ตั้งใจลดราคา iPhone ลง โดยครั้งนี้เป็นการลดราคา iPhone ในประเทศจีนที่ตอนนี้กำลังดุเดือดหลังจากการกลับมาของหัวเว่ยที่ใช้ชิปคิริน Apple ประกาศลดราคา iPhone 15 Series ลง 5% สูงสุด 500 หยวน หรือประมาณ 2,500 บาทต้อนรับวันตรุษจีนหรือ Lunar New Year เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 21 มกราคมนี้สำหรับยอดขาย iPhone ในประเทศจีน หากเทียบกับ iPhone 14 แล้ว ก็ถือว่าน้อยลงจนทำให้ Apple ใจร้อนพอสมควร ถึงกับต้องยอมลดราคาสินค้าทั้งๆที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นัก คู่แข่งแบรนด์ท้องถิ่นอย่างหัวเว่ยและเสี่ยวมี่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เบียด iPhone ได้ ส่วนหนึ่งมาจากการที่บริษัทและหน่วยงานภาครัฐบางแห่งจำกัดการใช้อุปกรณ์ Apple กับพนักงานทำให้ยอดขายของ iPhone ลดลงไปด้วย ยอดขาย iPhone ลดลง 30% ในช่วงสัปดาห์แรกของปี 2024 เมื่อเทียบกับสัปดาห์แรกของปี 2023 นักวิเคราะห์ของเจฟเฟอรี่กล่าวว่าการแข่งขันในปีนี้จะดุเดือดยิ่งกว่าเดิม แพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ได้ลดราคา iPhone 15 และ iPhone 15 Pro ลงอย่างมากถึง 16% ตั้งแต่ต้นปี รองประธานอาวุโสของบริษัทวิจัยตลาดของคานารีกล่าวว่าการที่ Apple ทำส่วนลดแบบไม่เคยเห็นนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เนื่องจากบริษัทอยู่ภายใต้แรงกดดันที่ต้องการเพิ่มยอดขายทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนเป็นตลาดใหญ่ ที่มารอยเตอร์ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ